สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มสำหรับอาการของแมว ตัวนี้แมวตัวนี้ก็เป็นแมวเพศเมีย แมวไทยผสม ก็ลักษณะของแมวก็เป็นแมวสามสี แล้วก็ปัญหาของเขาก็คือมีปัญหาเรื่องของการท้องผูก แล้วก็ แบบ วันนี้ เรื้อรัง อึไม่ได้มาติดต่อกัน 5 วัน ดังนั้น จำเป็นต้อง ได้รับการช่วยเหลือจากคุณหมอ หมอก็จะทำการ ล้วง เพื่อจะระบายอุจจาระออกมา สำหรับตัวนี้ การแก้ไข น่าจะเป็นการแก้ไขแบบ รักษาตามอาการเนาะ สำหรับตัวนี้
ค่ะก็คนนี้นานๆจะมาล้วงอึทีหนึ่งนะคะ จากครั้งล่าสุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ตอนนี้พฤศจิกายนก็ เกือบ 9 เดือน นะคะ ที่ไม่ได้ล้วงอึเลยนะคะ โดยเจ้าของเมนเทนอย่างมีวินัยด้วยการปรับสูตรอาหารเป็นสูตรไฟเบอร์ แล้วก็ ให้ทานพวกกลุ่มยาระบายนะคะ เป็นระยะ อึของเขาก็นิ่มๆ แล้วก็สามารถออกมาได้ง่ายค่ะ วันนี้เจ้าของสังเกตว่าเขาไม่อึมาสัก 5 วันแล้ว ก็เลยกลัวว่าจะมีปัญหานะคะ ก็เลยพามาให้หมอสวนอึนะคะ นี่ก็คือเราพยายามล้วงอึโดยการลองไม่ฉีดยาซึมดู แต่ว่าเขาไม่ยอมจริงๆ ก็เลยต้องฉีดยาซึมให้คนนี้ 1 เข็มนะคะ เพื่อที่จะล้วงอึได้ง่ายหน่อยนะคะ หลังจากฉีดยาซึมไปก็สามารถล้วงระบายอึ สวนอึให้ออกมาได้ค่อนข้างมากนะคะ ก็ ราบรื่นดีนะคะ หลังจากสวนอึเรียบร้อย เจ้าของก็อยากให้เราให้น้ำเกลือด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ร่างกายทดแทนน้ำที่ไม่ได้กิน แล้วก็ช่วยให้อึที่อยู่ภายในร่างกายนิ่มลงได้ค่ะ
สำหรับอาการท้องผูกก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับ น้องแมวสำหรับตัวนี้ถือได้ว่าเป็นอาการท้องผูกแบบเรื้อรัง สำหรับปัจจัยที่ทำให้เขาเกิด เรื่องของอุจจาระไม่ได้ ฟังก์ชันของการทำงานการบีบ ของ ลำไส้สูญเสียไป น่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยตั้งแต่ตอนเด็ก ที่ อาจจะได้รับการแก้ไขที่ไม่ถูกวิธี หรือไม่ก็เป็น การรักษาที่ล่าช้าไปจนทำให้ฟังก์ชันตรงนั้นสูญเสียการ บีบตัวของอุจจาระไป จนทำให้กลายเป็นปัญหามา ซึ่งปัญหาตัวนี้ในเรื่องของแมว สำหรับท่านไหนที่ จะเลี้ยงน้องแมวและเจอปัญหานี้อยู่ก็จะรู้ว่ามันมีความยากลำบากแค่ไหนสำหรับเรื่องของการแมวกินอาหารได้แล้ว อึไม่ได้ มันก็จะเป็นปัญหาไปตลอดอายุขัยของแมวตัวนั้นเลย เนื่องจากภาวะนี้ ลำไส้สามารถที่จะผ่าตัดอะไรได้ไหมคะสำหรับเรื่องของอึไม่ออกในเรื่องของลำไส้
ในเรื่องของอึไม่ออก ถ้าเกิดว่าลำไส้มีลักษณะ ใหญ่ขยายจนแบบไม่สามารถหดเล็กได้หรือว่าเรียกภาวะเมกะโคลอนไปแล้วนะคะ อย่างเรื้อรังแล้วก็เป็นปัญหานะคะ ก็บางที่ก็จะผ่าตัดเอา ลำไส้ที่มันใหญ่ไม่สามารถหดตัวเสียฟังก์ชันไปแล้วออกไปให้ได้ค่ะ ส่วนน้องคนนี้เท่าที่ล้วงอึดูเนี่ย คนนี้ยังไม่ได้มีภาวะเมกะโคลอนใดๆค่ะ อาจจะมีเรื่องของเวลาอึแข็ง การเบ่งหรือว่าไม่มีแรงเบ่งก็เป็นได้ ทำให้อึออกไม่ค่อยดี เนื่องด้วยคนนี้ไม่ได้มีปัญหาเชิงกรานแคบเหมือน น้องแมวตัวอื่นๆที่เคยโดนอุบัติเหตุมา ทำให้โอกาสความถี่ในการที่ต้องมาล้วงอุจจาระเนี่ยน้อยกว่าน้องแมวคนอื่นๆที่มีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ ปัญหาสุขภาพอื่นๆในร่างกายค่ะ เพราะว่าเคสก่อนหน้านี้ที่เราเจอกัน ก็จะมีเรื่องของโดนอุบัติเหตุเชิงกรานแคบ กระดูกหัก มีการผ่าตัดกระดูกมาแล้วนะคะ บางตัวก็ซ่อมเองด้วยตัวเองนะคะ บางตัวก็มีโรคของโรคหัวใจนะคะ แทรกซ้อน บางตัวก็มีโรคติดเชื้ออื่นๆในร่างกายที่เราอาจจะยังไม่ได้ตรวจเจอนะคะ ทำให้เขาอ่อนแอกว่าน้องคนนี้ที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยใดๆมา เจ้าของดูแลด้านสุขภาพเป็นระยะระยะนะคะ ให้การดูแลทำวัคซีน ดูแลพวก ปรสิตภายนอกภายในอยู่เป็นระยะค่ะ ก็เลย มีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีในหลังจากการ ให้ยาซึมล้วงอุจจาระนะคะ คนนี้ก็อยากอาบน้ำด้วย เพื่อทำความสะอาดร่างกายหลังจากไม่ได้อาบมาประมาณครึ่งปีเหมือนกันค่ะ
สำหรับอาการของเรื่องของอุจจาระไม่ออกก็จะเป็นสิ่งที่ ลำบากใจทั้งเจ้าของและก็แมวก็จะมีอาการ ไม่สบายตัวเวลาที่ท้องผูกก็จะทำให้ขนหยิกหยอง ถ้าเป็นมากๆพวก ก็จะมีอาการอาเจียนหรือว่า หาทางที่จะระบายออกเนื่องจาก มีของเสียในร่างกาย บางทีก็ถ้าปล่อยไว้นานๆโดยไม่ได้รับการดูแลก็อาจจะทำให้พวกค่าเคมีในเลือด เปลี่ยนไป ทำให้ไปส่งผลเสียต่อสุขภาพในหลายๆระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตับไต ก็จะทำให้ แมวอาจจะมีอาการซึม แล้วก็ไม่ร่าเริง สำหรับตัวนี้ก็เจ้าของสังเกตอาการดูปกติเขากินอาหารเป็นอาหารระบายสำหรับพวกลำไส้โดยตรงก็ทำให้เขาสามารถที่จะจัดการตัวเองได้ แต่พอมาช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะ เกิดจากความไม่สบายทำให้ฟังก์ชันตรงนั้นมันไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้จำเป็นต้องมาล้วงอุจจาระระบายอุจจาระออกซึ่งผลของการ ล้วงอุจจาระสำหรับตัวนี้ก็ จำเป็นที่ต้อง เหมือนกับให้ยาเพื่อจะระงับความเจ็บปวดแล้วก็ในเรื่องของ พวกหูรูดต่างๆก็จะได้คลายตัวทำให้พวกของเสียในลำไส้หรือว่าอุจจาระออกมาได้ค่อนข้างที่จะ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในจุดที่เราสามารถที่จะล้วงได้แล้วก็ ลำไส้มูฟออกมาได้หลังจากที่คุณหมอทำการ ล้วงก็จะมีอาการเขาก็จะระบายออกมาได้เองหลังจากที่กล้ามเนื้อเขาจากที่แบบเหมือนกับเวลาที่ วางยามันก็จะคลายตัวผ่อนคลายทำให้การล้วงอึเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ระบายออกได้เยอะทำให้ตัวแมวสบายตัวสามารถที่จะใช้ชีวิตได้แล้วก็สามารถที่จะจัดการเรื่องของอุจจาระที่มันอาจจะข้นไปเหนียวไปหรือว่าเป็นก้อนแข็งไปนี่ออกมาจากตัวที่ค้างๆอยู่ได้ นี่ก็เป็นภาพที่เวลาหูรูดเขาผ่อนคลายจากฤทธิ์ของยาซึมยาสลบก็ทำให้เรื่องของ ช่วยในเรื่องของอุจจาระก็คือส่งผลดีต่อการรักษาในเรื่องของอึไม่ออกนั่นเองสำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพที่คุณหมอก็เติมน้ำเกลือให้หลังจากที่ทำการล้วงอุจจาระไปบวกกับในช่วงระยะเวลาที่ล้วงอึเสร็จเขาก็จะยัง ต้องพักฟื้นอยู่ก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่สามารถที่จะกินเข้าทางปากได้ก็เลยชดเชยด้วยการให้โดยวิธีการของสัตวแพทย์นั่นเองสำหรับคุณหมอ มีอะไรที่จะฝากไว้สำหรับท่านใดที่เจอปัญหาเกี่ยวกับแมวพวกที่จะมีอาการแบบเหมือนกับกำลังจะเป็นหรือว่าเป็นแล้วสำหรับเรื่องปัญหาของอุจจาระลำบาก
ก็ถ้าเกิดว่าเรา เจอว่าน้องแมวมีอาการเบ่งนานนะคะ เบ่งนานไม่ค่อยอึไม่ค่อยเห็นอึในแต่ละวันนะคะ ก็ต้องสงสัยไว้เลยว่าน้องแมวอาจจะมีโอกาสท้องผูกได้ ควรจะเริ่มปรับชนิดอาหารตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพื่อให้ อึเนี่ยมีไฟเบอร์แล้วก็มีลักษณะที่นิ่มลงอึออกได้ง่ายขึ้น เพื่อลดโอกาสการเกิดภาวะเมกะโคลอนก็คือลำไส้ใหญ่ขยายขนาดใหญ่ไปแล้วจนไม่สามารถคืนตัวได้ แล้วก็อาจจะเริ่มทานยาระบายทีละน้อยๆนะคะ เพื่อช่วยให้อึมันนิ่มลง แล้วก็เคลื่อนตัวออกมาได้ง่าย ไม่ขูดลำไส้ ไม่ก่อให้เกิดแผลในทางเดินอาหารส่วนปลายนะคะ ก็จะได้ไม่มีลักษณะเจ็บป่วยเรื้อรังในระยะยาวค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นภาพที่เราให้ฟื้นตัวอยู่ที่คลินิกอยู่ที่อันยองจนกว่าเขาจะรับรู้ความรู้สึกได้ปลอดภัยจากฤทธิ์ยาที่เราให้ไปเพื่อช่วยในการรักษา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยองที่ให้เราถ่ายทำขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจระยะเวลา 3-4 ปีที่อาการนี้เกิดขึ้นก็มารักษาแก้ไขกันที่อันยอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ